ไอ้คนเห็นเหตุการณ์มันบอกมันคนเห็นเหตุการณ์ทีนี้มันไม่มีพาสปอร์ต
ใช่
สามเส้นเลย ด้านหลังเป็นแล้วพี่
นี่ไงคะคนเรา อายุเท่าไหร่
นี่รอยเท้าใครวะเนี่ย
ไม่รู้คนวิ่งตามหรือคนวิ่งเรา
คนร้าย
อ๋อคนร้าย
ดูแล้วน่าสูงเมื่อวานร้อน
เดินเข้าไปไม่ได้เอาไฟลงไปไง
นั่นแหละสองเท้าเลยครับ
เออ
ไม่เข้ามากี่คนนะลูก
คนเดียวค่ะ
มากี่คนเขามาทำท่าลักษณะยังไงเขามายังไงขอซื้อทองเหรอ เราขอเขาบอกว่าขอซื้อทองกี่บาท
เขาขอดู6 สลึง
ขอดู6 สลึงแล้วหลังจากนั้นเราก็หยิบทองเขาดู ทองตอนนั้นทองมันอยู่ตรงไหนลูก อ๋ออยู่ตรงนี้นะอยู่ในตู้ตรงนี้นะ เขาลักษณะยังไงท่าทาง แต่งตัวยังไง
ก็เป็นวัยรุ่นทั่วไป
เป็นวัยรุ่นทั่วไปแต่เสื้อสีอะไร
แจ็คเก็ตสี กรม
สีกรมเนาะ ท่าทางเหมือนคนไทยไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนคนไทยเนาะ ขอดูทอง6 สลึงแล้วก็หยิบไปเขาดูแล้วเขาพูดคุยยังไงต่อ
เขาไม่ค่อยพูดไทย
ไม่โดนพี่ พอเขาดูเสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อลูก
เขา ก็ดูนี่แหละค่ะ
ดูแล้วก็ระหว่างนั้นเราทำอะไรอยู่เราก็ยืนมองเขาอยู่ แล้วก็ทำไงต่อ
เขาก็ถ่ายรูป
เขาถ่ายรูปแล้วทำยังไง
เขาก็กระชากไปเลย
เขาถ่ายรูประหว่างนั้นนี่เราถืออยู่หรือว่าเขาถืออยู่ในมือ
วางอยู่ที่ถาด
มันวางอยู่ในถาดใช่ไหมเราเอาใส่ถาดเนาะ เขาก็ คว้าแล้วก็วิ่งออกไปเลยวิ่งไปทางไหนลูก ไปซ้ายไปขวา
มันมองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นใช่ไหมมันมืดใช่ไหม อ๋อประตูพอดีประตูหน้าร้านทำอยู่ด้วย
ถ้า90,000 กว่ามันก็จะได้ประมาณ6 สลึงค่ะก็เลยไม่ให้6 สลึง
แล้วพอทีนี้ขอดู6 สลึงหยิบมาวางตรงถาดให้เขาดูใช่ไหมครับเส้นหนึ่ง สามเส้น
มีกี่เส้นละเท่าไหร่บ้างอ่ะให้เขาดู
เส้นละ6 สลึงทั้งสามเส้น
อ๋อแต่ ค่าลายกันเนาะ หลังจากนั้น ก็ทำยังไงต่อหลังเขาทองให้เขาดู
ก็คือเขาก็มาขอดูแล้วก็โทรคุยกับเพื่อนโทรคุยกับเพื่อนว่าเอาเส้นนี้ไหมเอาเส้นนี้ไหม
เขาถ่ายรูปไหม
ถ่าย
ถ่ายใช่ไหม
ขอถ่ายรูปลายแล้วก็เหมือนส่งให้เพื่อนดู
อ๋อ ลักษณะเหมือนเด็กคนเหมือนคนไทยไหม
ไม่เหมือนคนไทย
ไม่เหมือนคนไทยนะเหมือนเป็นต่างด้าวนะ พูดชัดไหม
ไม่ชัด
พูดไม่ชัดใช่ไหมเหมือนพม่าเหมือน พม่านะ เขาเข้ามาดูกี่รอบ
สามรอบรอบที่กระชากคือรอบที่สี่
รอบที่สี่มาดูแล้วเราแล้วสามรอบขอดูทั้งสามรอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วก็คืนดูแล้วก็คืนอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แบบขอโทรไปหาเพื่อนก่อนแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนถ่ายรูปป้ายถ่ายรูปร้านให้เพื่อนดูว่าให้เพื่อนมาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรอบที่สี่ถึงได้ก่อเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาได้ไปกี่เส้น
ไปหนึ่งเส้นกับครึ่ง
เส้นไปครึ่งหนึ่งแล้วทำไมมันครึ่งอ่ะเราคว้าไว้ อ๋อ ตอนนั้นทองอยู่ในถาดหรือเปล่า เราคว้าไว้ได้เนาะ